ท่าไม้ตายเผด็จศึกที่ใช้เล่นงานคู่ต่อสู้ในวงการมวยปล้ำนั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นท่าที่ดูเวอร์วังอลังการงานสร้างทั้งนั้น และทุกท่าล้วนแต่เป็นท่าอันตรายทั้งสิ้น และมันก็มีส่วนน้อยนิดที่ท่าไม้ตายของนักมวยปล้ำบางคน ดูยังไงยังไง มันก็ไม่สมเป็นท่าไม้ตายเลย แต่ทว่าไอ้ท่าไม้ตายที่ดูเหมือนกากเนี่ย หากนักมวยปล้ำใส่กันเต็มแรงเนี่ย บางทีมันแรงกว่าท่าสวยๆซะด้วยนะ ซึ่งมันก็แรงถึงขนาดที่ผู้โดนถึงแก่ความตายได้เลยนะ และท่าเหล่านั้นจะมีท่าไหนบ้าง ก็มาพบกับจัดอันดับมวยปล้ำวันนี้เสนอตอน 5 ท่าไม้ตายสุดกาก แต่ใส่ในชีวิตจริงถึงตาย มาเริ่มกันที่อันดับ 5 The Cobra ท่าไม้ตายในตำนานอันเลื่องชื่อของซานติโนเมเรล่านักมวยปล้ำสายฮาแห่งยุค The Cobra หรือชื่อไทยก็คือหมัดจงอางพยองเดช หลักการใช้ท่าหมัดจงอางก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร เพียงแค่นำถุงเท้ามาสวมเข้ามือที่ถนัดจากนั้นก็ทำนิ้วมากุมแบบนี้ ให้เหมือนกับเป็นหัวงู และหลังจากนั้นก็หาจังหวะดีๆ เพื่อไปตะปบเข้าไปที่ซอกคอของคู่ต่อสู้ เพียงเท่านี้ท่าหมัดจงอางพยองเดชก็เป็นอันเสร็จสิ้น ซึ่งหากมองเผินๆไอ้ท่านี้ดูยังไงมันก็โคตรกาก ท่ากากๆแบบนี้มันไม่น่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เลย ถ้ามองในมวยปล้ำนะ แต่ถ้าหากมองโลกแห่งความจริง คิดสภาพหากใครเอามือมาจ่อที่ซอกคอของเราแบบเต็มแรง ย้ำนะครับว่าเต็มแรง ถ้าเราโดนแบบนั้น มันหายใจไม่ออกในชั่วพริบตาได้เลยนะ หรือไม่ก็กระดูกกล่องเสียงแตกอุดทางเดินหลอดลม หรือโชคร้ายสุดๆ มันอาจถึงขั้นตุยคาที่ณตรงนั้นเลยก็ได้ ซึ่งมันอันตรายมากนะครับ ถ้าท่าไม้ตายนี้ถูกเอามาใช้ในชีวิตจริง ในวงการมวยปล้ำนั้นซาติโนแกไม่ได้ตะปบตรงซอกคอโดยตรง ถ้าสังเกตดีๆ แกจะตะปบตรงหัวไหล่นะครับ และใช้มุมบังเอา หรือไม่ก็ตะปบไม่โดน Samoan Spike อีกหนึ่งท่าไม้ตายที่โคตรจะใส่ง่าย เพียงแค่คุณนำนิ้วโป้งข้างที่ถนัดสุดเหวี่ยงเข้าไปเจาะที่ซอกคอของคู่ต่อสู้ เพียงเท่านี้คุณก็จะรับชัยชนะแน่นอน ซึ่งท่านี้เป็นท่าไม้ตายของอูมากาต่อมาหลังจากอูมาก้าเสียชีวิตไปใน WWE ก็มีคนมาสานต่อ ก็คือเจ้าโซโลซิโกอา Samoan Spike เป็นท่าไม้ตายที่สิ้นคิดพอตัว คือมันใส่ง่ายเกิน แต่ถ้าสมัยก่อนช่วงที่อูมาก้าใช้ท่านี้ช่วงแรกๆแกจับคู่ต่อสู้มายกก่อน จากนั้นก็เหวี่ยงนิ้วโป้งเข้าไปที่ซอกคอ ท่าแบบเนี้ยมันจะดูสมเป็นท่าไม้ตายหน่อย หากมองตามจริงนะ ถ้าเอานิ้วโป้งไปเจาะที่ซอกคอ มันก็ตายกันตรงนั้นแหละ ซึ่งมันก็เหมือนท่าของซาติโน่แหละครับ ความรุนแรงมันพอๆกันเลย คอคือจุดตายของเรา ถ้าโดนโจมตีหนักขนาดนั้น ก็เตรียมเข้าเมรุเผาได้เลย พวกนักมวยปล้ำเขาใช้ท่า Samoan Spike เอาจริงคือเขาใส่กันไม่โดนหรอก ถึงโดนกันจริงๆนะเขาก็ยั้งมือเอาไว้ ซึ่งมันก็เบาพอที่ไม่ทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บ ก็ลองคิดดูสมัยที่ซีน่าโดน Samoan Spike ของเจ้าโซโลไม่รู้กี่ดอกก็ยังไม่เป็นอะไร ถ้าเอาจริงๆนะ ดอกเดียวก็ไปโลกหน้าแล้ว อันดับ 3 Brain Chop Brain Chop หรือท่าสับกะโหลก มันคือท่าไม้ตายของเกรกคาลี อดีตนักมวยปล้ำของสมาคม WWE ซึ่งไอ้ท่านี้แหละ ไอ้ท่าง่ายๆนี่แหละทำให้อาบังเคยครองแชมป์โลกมาแล้วทำเป็นเล่นไป โดยหลักการใช้ท่านี้ก็ง่ายนิดเดียว ใครที่ไม่ได้เป็นนักมวยปล้ำยังไงยังไงมันก็ทำได้ เพียงแค่เอามือข้างที่ถนัดทำในลักษณะแบบนี้ แล้วก็เอาไปฟาดเข้าไปที่หน้าผากของคู่ต่อสู้ ฟาดนะครับไม่ใช่ตบ อาบังเกรคาลีใช้ท่านี้ได้รับชนะไม่รู้ต่อกี่ครั้งแล้ว โอเค อันนี้มันจะดูง่อยมาก ใส่แค่นี้แล้วก็ชนะ มันก็ไม่ค่อยภูมิใจเท่าไหร่ อันนี้เรามองในแค่มวยปล้ำนะ แต่ถ้ามองในโลกของความจริง ใครที่โดนท่านี้ คนโดนเนี่ย ถ้าโดนเต็มๆนะ มันอาจจะมีตาพร่ามัว คลื่นไส้ อาเจียน แขนขาอ่อนแรง ซึ่งหากมีอาการเหล่านั้น ควรรีบไปพบแพทย์ทันที เพราะสมองของผู้โดนเนี่ยอาจจะได้รับการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงได้ แม้ท่านี้มันอาจจะไม่ทำให้ถึงตายได้ทันที แต่มันจะเป็นท่าที่สะสมอาการบาดเจ็บเรื่อยๆ และพอร่างกายของเรารับไม่ไหว ถ้ามันเกิดอาการเหล่านั้นขึ้นมา พวกคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกเนี้ย เตรียมตัวตุยได้เลยนะ ฉะนั้นเราจึงขอเตือนนะครับว่าน้องๆนักเรียนที่ชอบเล่นหัวเพื่อนเนี่ย ไม่ว่าจะตบ ต่อยหรือทุบเป็นประจำเนี่ย อย่าหาทำเลยนะครับ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าสมองของเพื่อนจะได้รับกระทบกระเทือนตอนไหน เอาเป็นว่ากันไว้ก่อนนะ ทำเล่นๆ ทำกันเบาๆได้ อย่าไปทำกันแรงๆเชียวล่ะ อันดับ 2 Leg Drop แน่นอนนี่คือท่าไม้ตายของฮองโฮแกน ตำนานนักมวยปล้ำพลังแฝง ชื่อท่าไม้ตายเต็มๆของน้าแกก็คือ Leg Drop of Doom ชื่อโคตรเท่ แต่ดูตอนใช้ดิ แม่งโคตรห่วย หลักการใช้ท่านี้ก็โคตรจะง่าย เพียงแค่เอาขามาทิ้งที่ซอกคอคู่ต่อสู้เท่านั้นเอง ไอ้ leg drop เนี่ยนักมวยปล้ำคนอื่นใช้ มันคือท่า basic เท่านั้น ใช้ท่านี้เป็น10รอบก็ไม่ชนะแน่นอน แต่ถ้าน้าฮองใช้ ขอแค่ครั้งเดียวก็ชนะไปง่ายๆเลย leg drop แม้มันจะดูห่วยดูกากยังไง แต่หากมองในโลกของความจริง มันเป็นท่าที่อันตราย และอาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บร้ายแรงได้ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่าง ท่านี้หากโดนไปเต็มๆย้ำนะครับ โดนเต็มๆ ก็มีความเสี่ยงตรงบริเวณหัว หรือไม่ก็คอ หากเป็นหัวก็อาจจะเกิดการกระทบกระเทือนทางสมองได้ แต่หากเป็นคอก็เสี่ยงกระดูกหักได้ หรือไม่ก็เป็นอัมพาตได้เลย และรู้อะไรไหมครับ คนโดนใส่ว่าเสี่ยงแล้ว ไอ้คนใส่ก็เสี่ยงด้วยเหมือนกัน ถ้าดวงซวยจริงๆนะ คือผู้ใส่เนี่ยอาจเสี่ยงบาดเจ็บที่หลัง หรือช่วงกระดูกสันหลัง แรงกระแทกอาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อหลัง หมอนรองกระดูกเคลื่อน หรือกระดูกสันหลังหักเลยก็ได้ โอ้ไอ้ท่านี้มันอะไรกันนี่ และอันดับหนึ่ง Heart Punch ถ้า Heart Punch หรือถ้าจะตั้งชื่อไทยก็คงจะประมาณท่าต่อยทะลุถึงหัวใจละมั้ง เป็นท่าไม้ตายที่ครั้งหนึ่ง ยอดนักมวยปล้ำอย่าง The Undertaker ก็เคยใช้มาแล้ว แล้วรู้หรือไม่ นักมวยปล้ำที่เป็นต้นตำรับที่ใช้ท่านี้ก็คือ Ox Breaker เป็นท่าที่ใช้ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ต่อยใส่ตรงหัวใจเท่านั้น ทุกอย่างก็จบลง แบบจบเลยอะจบชีวิตเลยถ้าต่อยไปแรงๆอะมันอันตรายมากเลยนะครับท่านี้ เนื่องจากเป็นการโจมตีโดยตรงไปยังบริเวณหัวใจ มันอาจจะทำให้เกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ทันที คือตายตรงนั้นเลย หรือถ้าเบาลงหน่อย ก็อาจจะทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ และอาจนำไปสู่ภาวะหัวใจล้มเหลวโอ้ฟังยังไงมันก็ตายเหมือนกัน แต่ตายช้าหน่อย ในวงการมวยปล้ำพวกเขาจะต่อยกันไม่โดนนะครับ หรือไม่ก็พยายามออมแรงในจังหวะที่ต่อย พวกเขาจะเซฟกันแบบเต็มที่อ่ะเพื่อไม่ให้เพื่อนร่วมอาชีพต้องเสี่ยงได้รับอันตราย แต่ถึงอย่างนั้นในปัจจุบันไอ้ท่านี้ก็ถูกสั่งห้ามไม่ให้ใช้ในวงการมวยปล้ำโดยเด็ดขาด เนื่องจากเป็นท่าที่อันตรายเกินไป และอาจจะทำให้เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดก็เป็นได้ ท่าไม้ตายหรือไม่ว่าจะท่าอื่นๆในวงการมวยปล้ำหากใช้ในชีวิตจริง ท่ามวยปล้ำเหล่านั้น มันก็อันตรายทุกท่านะครับ ฉะนั้นโปรดดูมวยปล้ำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไปเลียนแบบทำตามโดยเด็ดขาด นี่สถานีมวยปล้ำเตือนแล้วนะ และยังมีอีกท่ามากมายที่เรายังไม่เอ่ยถึง หากใครอยากให้เราทำภาคต่อ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และถ้าหากมียอดไลค์เกิน 500 ไลค์เมื่อไหร่ ทางเราจะจัดภาคต่อให้ทันที แต่สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบใหม่คลิปตัวต่อไป สวัสดีครับ